อยู่นานมากเลยแค่สะพานแรก
เป็นยังไงคะ Venice first time สะพานแรก
มีพรมารับค่ะ
ฟ้าใสกว่านี้
นี่ก็สดชื่นแล้วนะ อากาศดี
หลังจากฝ่าฟันมรสุม
เมื่อกี้ลากกระเป๋าฝ่าฝน
เมื่อกี้สะสมเมื่อกี้เก็บแต้มบุญเพิ่ม
ที่ล้างล้างบาปไปแล้ว
ล้างบาป ลากกระเป๋าไปที่พักฝ่าฝนฟ้าผ่า
หลังจากนั้นห้านาทีหลังจากถึงที่พักปุ๊บ
ฟ้าเปิด
เปิด
ไปไหน
เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะคะ มื้อแรก
Water Service
สปาสปาเกตตี้หมึกดำ
ทำไมสปาเกตตี้หมึกดำถึงเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่คะ
เออถ้าเรามานอนฝั่งเนี้ย
อาจจะเป็นเพราะเขาจับปลาหมึกได้เยอะ
นี่คือลูกหาบเหรอ แสดงว่า Venice มีหมึกดำเยอะนะคะ น่ารักจังเลย เขาเป็นผู้รักมากดี
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะโจ้
ร้าน candy candy อะไร
กัปตันแคนดี้
Candy Mafia
มาดูนะ
อยู่ใน Venice นะคะ
ไซส์ใหญ่ทุกสิ่ง
รสพิซซ่า
มันไม่น่าใช่รสพิซซ่า น่าจะเป็นรูปพิซซ่าเฉยๆรูปหนอน
<laughs>
เนี่ยอันเนี้ยโคล่ายักษ์อ่ะ
อันนี้เป็นจอลลี่โคลาไซส์ยักษ์ใหญ่
อันนี้
เป็นเหมือน
ม
โคล่ายักษ์
ตีน
าก
อ่ะ
ด้วยอุ้ยโคล่าไง
แต่ว่าโจ้บอกว่าเหมือนตีน
ตีน
อะไรอ่ะ
ลูกเทนนิส
ลูกเทนนิส แกทำไมมันดูแปลกๆ ไม่น่ากิน อันนี้ก็จะมีแบบเหมือนเวอร์เทล
อุ้ยเหมือนเรา
original
อันนี้ อันนี้ อันนี้
ไข่ดาวยักษ์
ลูกทุเรียนหรือเปล่า
โอ้ยดูเหมือนว่าไข่เค็มดาวอ่ะ
ไข่ดาว เหมือนสมัยเด็กๆที่เล่นแบบ
เออ
ของเล่นเด็กอ่ะ
มีกลิ่น เป็นร้านกลิ่นเยลลี่ หอมมาก นั่นนะคะ
อุ้ยข้างหน้านู้นข้างหน้านู้น มาทั้งพวง
มันคืออะไรอ่ะองุ่นเนาะ
มีองุ่นด้วย
องุ่น
อ๋อ นี่คือตัวอะไรเนี่ย ดูไม่ออก
โกสป่ะหรือไอ้ปลาหมึกสควิด
ปลาหมึก
ปลาหมึก
octopus นี่ค่ะ เป็นรูปองุ่น ใหญ่มากอะกินยังไงอะ ใหญ่มากไหนเทียบกับหน้าสิแน
ขอให้ใส่ถุงมือด้วยนะ
นี่สับปะรดอ่ะ
น เทียบกับหน้าสิ
อย่าเลย
ใหญ่มาก อันเท่ากำปั้นอะจะบ้าเหรอ จะเอาปากกัดเข้าไปได้ยังไงอะ
สตรอเบอรี่
เอาตัวเข้าไปยืนเอาปากรอง
เอาหัวไปจุ่ม
นิโน
เอาปากรอง
แกต้องเอาหัวเข้าไปจุ่ม
มีที่
นี่คือช็อกโกแลต เรียกเป็น
มีแค่แถบนี้เนาะ
เรียกเป็นภาษาอิตาเลียนว่าอะไรนะคะ cioccolato ปะ
คาปรีซอเรนโตเวเนเซียมาตริเซียมา
หมาเขาให้ชิม
อุ้ยร้านช็อกโกแลต
เร็วเร็วเร็ว
สุดยอด เราจะเข้าไปดูในร้านช็อกโกแลตกันนะคะ โอ้ย こんにちは 안녕하세요 เย้เชื่อด้วย
ให้ดูเหมือนเป็นคนมีตังค์ไง ถ้าเป็น
ขอบคุณเลย
พรุ่งนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเจิดจรัสแจ่มแจ้งแดงแจ๋
ชิลๆ อันนี้มันมีชื่อแม่น้ำอะ Grand Canal เรามาดูบรรยากาศในเรือนะคะ น้องก็ต้องนั่งเบียดกับเจ้าไปทำหน้ามองบนหลายทีละ <laughs> Thank you. ว้าว อากาศดีอ่ะ นี่คือสะพานเรียโตนะคะ เป็นสะพานที่มีความสำคัญยังไงบ้างวะ มันสำคัญยังไงเหรอ
ไม่หรอกเหมือนตอนเราลงมันเหมือน
หรือมันเป็นสะพานที่อยู่กลางเมือง เอาไว้ให้คนข้ามไปข้ามมา
ที่ เอ็ม เจ เกือบจะตายตะเกียนะ
โอ้ยลอดอาร์คมา
Puente de los Suspiros, claro.
ฮัลโหล เสียงกล้อง
Asco,
โอ้ยย้อนแสง
Look, this one, this other
โอ้ย
Está grabando, ¿no? Vale, ahora sí me graba otra vez.
โยโย่
ลองเต้นอ่ะ
<laughs> ไม่คิดว่าท้องฟ้าจะดีกับเราขนาดนี้นะคะ ดีมาก อันนี้คือมหาวิหารซานมาโครนะคะ แลนด์มาร์คหลักของ Venice ท้องฟ้าดีมาก ตอนนี้หกโมงเย็นแล้ว ก็นั่งเรือชมรอบเกาะเวนิ ปรบมือให้วงดนตรี นี่คืออู่ต่อเรือกอนโดล่านะคะ ในฐานะที่เป็นวิศวกรเราก็จะมา ศึกษาการต่อเรือที่นี้ด้วย นี้อยู่ในฝั่งด้านที่ไม่ใช่ด้านฮิตของ Venice เปล่าค่ะเรามาในย่านฮิปสเตอร์ของ Venice
อันนี้มันคืออู่ต่อเรือกอนโดล่า
นี่คือไม้ที่ไว้ทำเรือ
สรุปก็คือเรือกอนโดล่าทำมาจากไม้ นี่คือลำที่เสร็จแล้วก้นจะเป็นสีเขียวแล้วก็ขัดมัน สีดำ อ๋อ นี่เราเข้าถึงชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่แท้ทรู
หรือร้องวะ
เปิดเพลง เปิดวิทยุในเรือ โอ้ยสุดยอดเพิ่งเห็น
Come un cantare che non s'è mai finito, andar fare mare tra i bracci del buon Dio.
โอ ยเพราะด้วยอ่ะ
Andar barbare tra i bracci del buon Dio. E andar, andare senza
I think you get bigger ones, but they can't go everywhere. Right. Bigger ones.
โอ้ลูกคอแปดชั้น โอ้ย ดีงามสุดๆ
เหนื่อยนะเนี่ยเพลง
โอ้ เก่งมาก คับคั่งมาก โอ้แน่นมาก ซานมาโคนะคะ วันนี้แดดดีมาก คนเยอะ อากาศดีมาก ท้องฟ้าสวยสุด
อุ้ย มีร้านนั่ง ชิคเก้น
คาเฟ่ชิคๆนั่งดูเรือยอชท์
ผู้ชายแน่น
ชิลมาก อากาศดีมาก อากาศเย็นแต่ว่ามีแดด ชิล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 
ๆเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราต้องการตั้งแต่วันแรก
อุ๊ย
ของทริป
โดนไล่ โดนเคาะไล่ สภาพคนต่อคิวนะคะ ขึ้นเรือ นี่เราก็มาสวนทางกับเขา
อันเนี้ยคือเขาไปต่อไม่ใช่หรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะมูราโนนะคะ มูราโนก็คือจะมีขึ้นชื่อเรื่องงานเครื่องแก้ว
ทำไมเราไม่ไป
โอ้ยน่ารัก
บราซิลบราซิลบูราโน
คนเยอะมาก
บูราโนบูราโนบูราโน
อะไรของแกเนี่ยร้องเพลงเชียร์ ไหนแนนบรรยายหน่อยว่าทำไมเขาถึงมาทำเครื่องแก้วที่นี่
เรื่องของเรื่องคือมีอยู่ว่า
ไม่ใช่เรื่อง
คน คนที่ Venice เนี่ยสมัยก่อนอ่ะเขาก็ทำเครื่องแก้วกันที่เกาะ
ระวัง
Venice แหละแต่ว่าเจ้าเมืองอ่ะเกิดความกังวลว่าอุ๊ยตอนนี้มีงานแก้วมาดูกันก่อน
เจ้าเมือง
เดี๋ยวจะบรรยายต่อนะ เรื่องของเรื่องคืออยู่ว่าเจ้าเมืองเขาก็กลัวว่าจะเกิดเหตุไฟไหม้ใน Venice เนี่ย เพราะว่า มันมีบ้านเมืองมีไม้เยอะ
อ๋อ
Venice เป็นไม้อะ
แต่ก่อนบ้านเป็นไม้เขาก็เลยไล่คน ช่างแก้วมาอยู่ที่นี่กัน
พอเขามาอยู่ที่นี่เพื่อหนีจากการไฟไหม้ ที่นี่ก็เลยแบบ ผลิตทำเครื่องแก้วได้เยอะขึ้น คนก็เลยยิ่งมาอยู่ กลายเป็นเมืองทำอุตสาหกรรมเครื่องแก้ว ไม่เรียกว่าหัตถกรรมดีกว่า ทำจากมืออะ เลอ
เลี้ยงหลาน
นี่คือความสุนทรีนะคะ การกินเจลาโต้ แล้วก็ดูเรือกอนโดล่าที่เราไม่ได้ขึ้น อันนี้นะคะเป็นของร้านนี้